Around the world.
ช่วงนี้สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขาเครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขาภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่าห้าสิบปี
温泉中的温泉，毋是逐家人胡乱转。清朝开始就真有名，浸过到这阵犹阁伫流汗。温泉中的温泉，毋是逐家人伫操蛋。
ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ยืนอยู่กับคุณชมพู่นะครับผู้บริหารของบริษัทซูเปอร์ลิสหนึ่งเก้าหกห้า
ค่ะ
Superrich สีส้มครับเป็นไงบ้างครับทริปนี้กับการที่พาผู้โชคดีมาเที่ยวในครั้งนี้ครับผม
ค่ะ ก็สนุกดีค่ะ คืออ่าลูกค้าทุกคนก็ happy กันดีนะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งรอนานนิดนึงแต่ขึ้นมาแล้วก็สวยค่ะ บรรยากาศข้างนอกใช้ได้ลมแรง <laughs> ค่ะใช่ใช่
โอ้โหอากาศตอนนี้เย็นสบายนะคุณชมพู่นะ หวังว่า Superrich หนึ่งเก้าหกห้าหรือ Superrich สีส้มยังคงมีทริปดีๆต่อไปนะ
ค่ะแล้วเรามีโอกาสเราจะจัดอีกแน่นอนค่ะ
ครับ
一窟，洗掉规身躯的郁卒啊！温泉
ท่านผู้ชมครับเราตามมาคุยกับอีกหนึ่งคู่ที่เป็นผู้โชคดีทางบ้านที่มาเที่ยวในทริปนี้คุณครูจากสวนสุนันทาใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณคุณครูครับหันมาหันกล้องหน่อยครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับกับทริปนี้ที่ Superrich หนึ่งเก้าหกห้า Superrich สีส้มพาเรามาเที่ยวความประทับใจเป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะ กินอิ่ม นอนหลับสบาย เที่ยวที่เยอะแยะเลยค่ะ
ดูแลดีมากเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็เวลาครั้งนี้ที่เราเดินทางมาเนี่ยเราไปแลกเงินที่ไหนครับ
ซุปเปอร์ลีอยู่แล้วค่ะ
Superrich ค่ะ
และสาขาอะไรเอ่ย
เอ่อที่แรกล่าสุดลาดดำริ
อ่า
ค่ะ ค่ะลาดดำริ
และครั้งนี้มาเที่ยวอย่างนี้อิ่มหนำสำราญมากถ้าครั้งหน้า Superrich เขาจะจัดอย่างนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยจะไปแลกเงินที่ไหนอีกล่ะครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะซุปเปอร์ลิสอยู่แล้วค่ะ
Superrich แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ที่สำคัญต้องเป็น Superrich สีส้ม
สีส้ม
免大家田狗仔，就会阮相转。东一窟，西一窟，逐个浸甲换紧换久。遐一窟，啊，遮一窟，洗掉规身躯
พอพวกเราเที่ยวกันมาสักพักท้องก็เริ่มร้องแล้วล่ะครับขอแวะหาทานของอร่อยที่ไต้หวันกันสักหน่อยครับและวันนี้เป็นเมนูชาบูชาบูแบบบุฟเฟ่ไม่มีอั้นกันเลยครับเราไปชมภาพบรรยากาศความอิ่มอร่อยของเฮียซ้งเล่งหงและผู้โชคดีจาก Superrich สีส้มกันครับมาถึงเราก็สามารถเดินเลือกผักแล้วก็เนื้อต่างๆตามใจชอบครับแต่ละท่านก็หิวกันแล้วล่ะครับคีบกันแบบพูนจานกันเลยทีเดียวครับ
按呢看，偏偏大家田狗仔，就会阮烧纸，东一窟，西一窟，逐个枕甲换紧换久，遐一窟，啊遮一窟，洗掉规身躯的郁卒。
พอเลือกเรียบร้อยแล้วครับเราก็ไปนั่งที่โต๊ะทางร้านเขาจัดไว้ให้เป็นหม้อชาบูชาบูจัดไว้ให้คนละหนึ่งหม้อนะครับสำหรับหนึ่งท่านเรียกได้ว่าให้อิ่มอร่อยในแบบฉบับของใครของมันเลยครับ ส่วนเฮียซ้งเล่งหงเองก็มีเนื้อแล้วก็ผักจัดเต็มลงหม้อแล้วล่ะครับแต่ที่ปลื้มสุดๆนั่นก็คือเต้าหู้อบแห้งก้อนนี้อร่อยสุดๆเลยครับ
逐家心欢意满，逐家心欢意满，逐家心欢意满。
เที่ยวเจาะลึกกินอร่อยสะใจจริงๆครับกับทริปนี้ครับที่เมืองไต้หวันครับกับผู้โชคดีจาก Superrich สีส้มครับสำหรับสัปดาห์หน้าครับเฮียซ้งเล่งหงเนี่ยจะพาไปลันลาที่ตลาด night market อีกหนึ่งแห่งที่เมืองไทเปครับที่เขาว่ากันว่าเป็น night market ที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวันบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนติดตามชมต่อได้ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับ Superrich ครับแลกเปลี่ยนเงินตราทุกครั้งคุ้มค่าในราคาที่คุณพอใจมั่นใจ Superrich สีส้ม สิบห้า สาขาทั่วประเทศไทยเท่านั้นขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้ครับเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซ้งเล่งหงอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับให้หาซื้อดื่มกันครับเพราะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆครับหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีและซุปเปอร์มาร์เก็ตรวมไปถึงร้านขายของฝากทั่วประเทศไทยนะครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้งเล่งหงเองครับภัตตาคารเล่งหงเนี่ยนะครับเปิดมาคู่ฟ้าเมืองไทยมากว่าห้าสิบปีนะครับครอบครัวเฮียซ้งเล่งหงเนี่ยนะครับบริหารอยู่ที่ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองและก็พระรามสองครับใครที่ชอบรับประทานอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณนะครับไปได้เลยครับสองสาขานี้นะครับเฮียซ้งเล่งหงและครอบครัวรวมไปถึงพนักงานพร้อมบริการครับช่วงนี้ที่เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองเราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งครับจากราคาเจ็ดร้อยบาทเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองใครที่ชอบทานเป็ดปักกิ่งพลาดไม่ได้ห้าโมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง ต้องไปให้ได้ครับใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นงานโต๊ะแชร์งานวันเกิดงานรับปริญญางานมั่นรวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองพร้อมบริการครับ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า วันนี้เที่ยวสนุกมากกับผู้โชคดีจาก Superrich สีส้มกับทริปที่ท่องเที่ยวไทเปครับใครที่ไม่เคยมาเที่ยวไต้หวันผมบอกได้เลยว่าไต้หวันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดครับสำหรับนี้ก่อนลาจากไปต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีใจเจียนกลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้ากับรายการนี้กินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์กับเฮียซ้งเล่งหงครับ
เที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.